ກາບສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີ เอฟ ซี ສຸຜູ້ສຸຄົນ ອ່າ ຫຼັງຈາກເຮົາບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບມື້ໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ເຂົາມາສົ່ງເຊີຣີມື້ມື້ຊືນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ມາສົ່ງເຊີຣີຢູ່ຊ່ອງເມັກ ກໍເລີຍມານອນຢູ່ຫ້ອງອ້າຍເຜິ້ງອ້າຍຄຳສີເນາະພີ່ນ້ອງ ອ່າ ທີ່ແລກວ່າຊິກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເລີຍວ່າ ອ່າ ພໍດີວ່າມື້ນີ້ນະເປັນງານແຕ່ງງານດອງອ້າຍອາລີເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍວ່າຢູ່ຊະ ຢູ່ໄປຜູກແຂນງານແຕ່ງອາລີກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າ ອ່າ ອ້າຍເພິ່ນກໍຊວນອັນຢູທູບເບີໃນກຸ່ມຫັ້ນນະ ມີອ້າຍນ້ອງເຮົານີ້ແຫຼະ ມີພວກອ້າຍເຜິ້ງອ້າຍຫຍັງ ບ່າວນ້ອຍ Bao souk ກະເທີນໄດ້ມາປາກເຊ ແລ້ວກໍເລີຍຊິໄປຜູກແຂນໄປອົບອຸ່ນອ້າຍນ້ອງເພິ່ນເນາະ ໄປກັບອ້າຍເຜິ້ງ ອ້າຍດີມ ແລ້ວກໍອ້າຍຕຸ້ຍພີ່ນ້ອງ ກຳລັງຊິເດີນທາງໄປພີ່ນ້ອງ ອາດຊິບໍ່ທັນງານແຕ່ງເພິ່ນເດີ້ ຊິໄປຫຼິ້ນໄປຢາມອ້າຍລີກ່ອນ ນີ້ ບ່າວເຝິງ ດີແຕ່ມີລົດບ່າວເຝິງພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ ຂໍ ອະນຸຍາດເດີ ໄປລີດເສື້ອກ່ອນ
ໂອ ້ຍ ໂອ້ ຕຽມຊິໄປງານແຕ່ງໝູ່ບໍ່ນີ້
ໄປແຕ່ໄປງານແຕ່ງໝູ່ກ່ອນ
ງານແຕ່ງ
ງານແຕ່ງອາລີ ອາລີก็เอาเมียแล้วก็เอา
ບ່າວອາ ลีเนาะ อู
เอาแล้วก็เอาอีก
้ จะฮู้ว่ามีคนญ้องทรงผมเจ้าหลายหลาย
รอบ่
เออ เขาว่ามันหล่อ
ดีแล้วครับบ่ดา
แม่นบ่ ปลา เอ้า คือมีแต่คนปลาโตเถอะเฮ้ย
เอ้ย
อู
ไปรีดเสื้อก่อน
้ยไปรีดเสื้อก่อนบ่
ไปรีดเสือก่อนเนาะทุกคน
ในห้องบ่มีอันนี้มีไอ้ตุ้ยไอ้ดีมเนาะสิไปนำกันสบายด
สบายดีไปด
ี
เออสวัสดี เอฟีซี Bao souk เด้อ
เฮาสิไปหาไอ้ลีก่อนจักบาทเนาะพี่น้อง แล้วก็มื้ออื่นเฮาก็สิเมือบ้านเฮา
มื่นเมื่อบ่
เมือหั้นแหละสั่งเจ้า
สั่ง
<laughs> สั่งบ่าวเผิงเนาะพี่น้อง
สั่งกระซัง
เพิ่นพาลูกเพิ่นบ่พากินข้าวเช้าจักเทื่อเพิ่นพากินแต่ข้าวเที่ยง
เป็นน้ำสันดานเจ้าหัน
<laughs> อิหยังเงินน้ำข่อยอิหยังจะบ่พาข่อยไปกินเฮ้ย
โอ้อย่าให้แต่เจ้าพาไป
เออว่าเนาะไผสิกล้าไปผู้เดียวเนาะบ่าวดีมเนาะต้องไปนำกันเหรอวะ
หากันจนวันตาย
เออ ไปพี่น้องเดินทางกันไปเลยนะฮะ
บ่ได้เมื่อ อยู่พี่แล้ว
ต้นหมัวต้นมันเนาะ เนาะ หยอกซาต้นต้นมัน
ไป ไอ้เพิ่งสิมารีดเสื้อก่อนเนาะพี่น้อง
จะไปยอมที่ จะไปตรง
เพราะว่าเพิ่นสิแต่งตัวหล่อๆเด้ไปงานแต่งหมู่เพิ่นเนาะแต่คบกับไอ้ลีมาจักปีแล้วรู้จักกัน ถึงบ่สิบปี
บ่ฮอด
บ่ฮอดบ่
ห้าปี
ประมาณสี่ห้าปี มันบ่ส่ำกันกับข้อยบ่ซะ
สำคัญ
ข้อยสามปีหรือสี่ปี
คอยป้าก่อนมันเจ้าบักลีมาก่อนเจ้า
เนาะ เนาะ
อืม
ไปไป
สูสีกันนั่นแหละ
น้อยหลายก็ส่ำกันแหละเนาะ
ห้าปี
ไป
หน่อยลายบ่สำคัญดอก
เออสำคัญที่ความจริงใจ
ขอแต่อย่าหักหลังกัน
บ่น้อยหลายบ่สำคัญสสำคัญที่ความจริงใจ
ใจไป
ไปติ
ไปหลีเมืองบุรี
บ่ดีเนาะเขามีเสือดี เขาเสือเยอะนี่
เอ้า
บ่มีเสือ
คือตั้งใจเอาอันนั้นมาอยู่
มันน้อยใส่บ่ได้
บ่ได้บ่ มันน้อย
นะ
ไปให้บ่าวเฟิงไปรีดผู้เดียว โอ้ บ่าวเฟิงนี่ต้อง perfect ก่อนตลอด
เครื่องนี่ เครื่องก็ยังบ่ได้แห้งบ่
ให้แม่ละ
บางทีมาเอามันยังบ่ได้แห้งบ่
นี่มาไปตัวนึงลูก ไปดอก มันไปดอกมันมา
อืมให้เรารีดให้ไปดอก
ไปดองก่อนไปดองหมูก่อน
อืม
ก่อนก่อน เอานั่งลูกนั่งเลยลูก
เออบ่ขอบใจไหมเป็นหยังบ่เป็นหยังไอ้เฟิงแล้วบ่นั่งดอก
ยินอันไผยังมาสักลีนก็มาหาเราได้เนาะ
อยู่เมียงปากเซบ้านเฟินกรุง
โคตรกุ้ง แม่นเส้นดงบักจอก
เส้นทางลงหมกจอง
เขาคือว่าดงหมกจองตะกี้มันดงหมกจองได้บ่
เด้ลงหมกจองไปนี่ ลงหมกจองนี่บ่ได้
เป็นบ้านบ่หรือว่า
บ้านนี่เป็นบ้านเพิ่นบ้านจักสันอิหยังก็ลงหมกจองบ่ได้แถวนั้น
โอ้มันมีบักจองหลาย
เออ
อีแล้วก็ลงหมกจองตัว
มันมีบักจองหลายบ่ตะกี้
แม่น
โอ้
รถน่ะฝนตกก็เดินบ้านสะบ่ที่
อ๋อยังมีอยู่บ่เดียวนี่
เดี๋ยวนี้คือสิบ่มีเขารถถิ่มบ่ได้ลูก
อ๋อ
เออเส้นทางลงจอง
เด้อ
ดงมักจ้องแต่เก่าเป็นดงมักจ้องเลยนะ
ให้ถ่าย ปาด ลองใส่ออกมาเบิ่งมันสิดอส่ำใด
อ่า ทำบุหรี่แล้วบนุ่งกู
ป่า
ปาด
รอก็จะซ้ำเจ้าบ่าวเลยเฮ้ย
อยากหล่อเกินเนาะ
เออ
ก็สิบ่ว่าเป็นเจ้าบ่าวแทนบ่นี่นะ
ไป แยกบ่ออกเลยจะไปเป็นเจ้าบ่าวเนี่ย
เออ
นี่แหละกันเลยแหละ
เอาเข้ามามานอนนั่นสิ
เออ
แข่ง
เอาข้ามออก
จะได้เสร็จจะได้
ก็เจ้าบ่าวเลย
บาด คือเสียเลยเนาะบัดนี้เนาะ
คือบ่
คือ
เออมันก็ขึ้นกับการแต่งตัวได้บางทีเนาะ
บาดที่โธ่
ว่าคืออีเด้ ว่าว่าให้คลิปเจ้าได้นี่
ว่าให้คลิปแบบใด
ว่าให้คลิปดูดีเด้
โอ้
เขาจะบักอันนี้มันหมักหนาแห้ง
เออ
<laughs> โอ้ติดด้วยในกว่ามันแฮ่งสวยล่ะ
สาวบ้านท่าแตงสิโหลใส่บ่บ่โหลใส่โหลบ่เนาะ
กูกูบ่จักเนาะ
อืม
แบบมีบักลีกันยังใคร
<laughs>
บักซีวะ
<laughs> <laughs> ปาด
เห็นว่าเจ้าบ่าวคอย
โอ้ยยังจะบอกค่ะ
มันจะคือเสียเกินหั่นนะ
เจ้าบ่าวเลยนี่
เอาเอาออกมาข้างนอกนี่แห้งคือนี่คือ
เจ้าบ่าวเฮ็ด
เออ
ข้างทำ
เอาเข้าในเอาเข้าในเอาเข้าใน
แม่แม่พระได้หมดมันทั้งคนว่าคือคักปัญญัง
เออ
โอ
ใส่ซื้อคลิปว่าขอเมียใหม่ให้อากอย
้ เออเนาะ อากอยไปขอเมียใหม่คือเลยบัดนี้ อันเขาว่าขวัญนี่ว่าแม่นเจ้าบ่าวนะไอ้เฟิง
อยากเทคือจะว่า
เออ
เอ้ยวันปั่นอีกคือ
เปลี่ยนเกิบหน่อยเด้อ
แม่รอเป็นรอเด้อ
เปลี่ยนอยู่บ่เกิบนี่
มันเกิดพี่แต่
เดี๋ยวพี่แจ้งมาแห่ฮะหมูตัว
ปาติโท บ่าวเฟิงอากอยคือแต่งตัวหล่อแท้
ไปเฮ้ย
ปาควงแขนควงแขน
อยู่กูไป เอาจองเอาจองเอาได้แม่ทั้งเครื่องของจ่ายเลยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยจ่ายค่าเครื่องก่อน
เสียเอาเสียไป
ห้ามนี่เพื่อห้ามเก่าที่หาพอดีเป็นดอยแสนหนึ่งถึงตัวนี้หาพัน
เป็นร้อย
แสนหนึ่งเลย
บอกเขาว่าท่านไรดิ
เจ้าย่างลูก
โอเคตัวแน่นโอเค
โอ
แจ้งตัวแล้ว
้
แม่
มีจ่องบ่สิกังให้เจ้าบ่าวนี่ยืมหน่อยดิ
เก่าที่หาพอดีแสนหนึ่งถึงคาดีถูกละ
มีจองไปหันนี่จองใหญ่หันนี่เอาบ่
โอ้จ่องนี่
เจ้าบ่าวสมบ่หั่น
ใช่เจ้าบ่าวแล้วนี่นี่ยืมเบิ่งจ่อง
เจ้าบ่าวอยู่ดินบ่
เว้า คักๆได้แม่น
อ๋อนี่เลย
เป็นช่วยปลอมบ่
ซะบ่
เพิ่นนี่เจ้าบ่าว
เนี่ย
บ่
โอ้ยตายกูตายเลยเนาะ
เอาไป ปาด จับ
ไป
จับแขนดิจับแขนนี่ดิ้
โอ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ ย
บ้าแล้ว
โอแมน
ไปพี่น้องเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็แต่งตัวรออยู่นะ เฮาติบ่มีเสื้อสุภาพคือหมู่เฮ้ย
นึกบ่ถือมา
นะไผสิฮู้ว่าสิได้ไปงานดอง
ให้ว่านุ่งนะแม่อยู่ในอ่ะ
Bao souk บ่ได้ถือมาเด้อพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิได้ไปงานดองไอ้อาลีเนาะ
งานดองอลีทั้งที่ดี
เออ ก็เลยว่าไปซื้อ
ในชีวิตครั้งหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง
ซองแล้วคือซองเถื่อบ่
บักอันนี้มันตะควงอะไรเนาะ มึงนี่เป็นไปในบ่ได้ได้เลย
แล้วก็คุ้มค่าแต่ว่า
ไอ้ผู้นี้เป็นผู้สุดท้ายใช่ไหม
มันคุ้มค่าอยู่แต่หมูนี่เต้
เบิดเงินหลายบ่
เอาอยู่ในปักเซ่นี่ก็บ่ว่าดอก อันนี้ใส่น้ำมันไปสี่ห้าแสนซอยอีก บู๊ เอาเสียเดียวก็พอแล้วเสียเอ้ย
เอาหลายเอาดีเนาะ
อีต้นเล็กหน่อยแน่ถ้าเขาใหญ่แน่
เพราะว่าปีหน้าสิเอาอีก
อันนี้มึงเอาได้ก็มึงงับเอางับเงา
อืม
งับเอา บักซีว่าโอ้ย
เฮ็ดคือไอ้สีเป็นหยังแล้วเห็นว่าสิแต่งไผ
บ่มีแผลว
<laughs>
เอ้ยบ่โจทย์มันดอกนะมันสิว่า
อีตนแล้วเนาะเราบ่ได้มาก็เว้าให้เรา
อืม ว่าจะเอารอตัวเองมันว่า
เออ
บักซีมันไปแต่งแต่สัวข้าว
อืมแต่งแสนหาวะติ
พันหนึ่ง
พันหนึ่งสองพัน
เป็นเมียนมือหนึ่ง
ปั๊มมันมีบ่วะทางนี้
ไปพี่น้องเดินทางกันไปเลยเนาะไปหาผูกแขนไหนอาลีจังจบคลิปเด้อ
ไปใส่ปตท เลย เออ
เย้ตอนนี้กำลังเดินทางไปเนาะพี่น้องไปบ้านน้องแตง
ไปขอเมียให้อายบ่
ไปบ้านท่าแตงเมืองจำปาสัก
ขอเมียให้อายเพิ่งอากอย
แขวงจำปาสักจะจะไปขอเมียบ่
แม่นสิมาเอาเมียอยู่ท่าแตง
เออ เออบัดเอ้าอยู่
สี สีหมูท่าแตงอยู่ปากเทแหละแพงหลายเลยไปสิไปซื้ออยู่ฟาร์ม
อยู่ฟาร์มฟาร์มท่าแตง
ฟาร์มแหละมันถูก
มันถือกว่า
แมน
โอ้แม่นบ่
แมน
อืมอืมเบิดมุกล่ะ
แมน ยังบ่ไปอยู่ได้กูมือออกช่องเถื่อเลย
เออ
<laughs> ยังบ่ถ่ายอยู่
ปาดพี่น้องวิวบรรยากาศงามมาเลยอู้รถอันนี้เฮ้ยรถอันนี้
รถอะไร
เกิดมาบ่เคยเห็นจักเทื่อ
หน้าว่า
อู้ป้ายบ้านหน้าหว่าเฮ้ย
งามได้ในทางไปจำปาสักนี่เนาะ
เอองามเนาะ
จะคือไปว่าเส้นทางไปทางอันทะแขกแถวอันนั้นผม
แถวเหนือ
มีแต่ผู้แต่ปลา
ประเทศลาวเฮาฟูหลายเนาะพี่น้องฟูหลายเลย
ฟู ขนาดทงเพียงเนาะ
อ่าฮะบ้านเฮาฟูหลายเนาะมันอยากฟูฟูเพิ่งที่ทางนั้นก็ฟูเบิ่นก็ฟู
แม่น ทางนั้นก็ผู้อ้าวเจ้าก็บ่ชงผมว่าสุ
ทง ลืม
โอ้หมดแล้วความหล่อ
อ๋อ
บ่รอบ่นะ
จะได้จะว่าบ่รอนี่นะมันก็รอแต่ว่าทรงผม
ดิมไปส่งผมให้มันนะดิม
โอ้ย
เจียวเจียว
เจล
ใส่เจ
ออกมาดิ
แบบนี้เจลแบบนี้สงสัยแบบตั้งเบิดมือนะ
ลให้บ่เอาบ่ เออ
ตั้งมันมือแล้วก็เลี่ยนมันมือเลี่ยนในคอเอ้ยขึ้นไปแล้วเอ้ยอาย
เออ โอ้คักอะลิข้อยมักอยู่ให้มันมีน้ำตกมันมีบ่ได้ยามนี้
บ่มีติ
มีมีแต่ยามฝนตกติบ่
น้ำตก
ข้ามไป
นี่ก็ทางไปวัดผู้แล้วพี่น้องเนาะแม่นบ่
ไปบ่ ไปบ่มานอนจำปาสัก
ทางโอ้
มันมีมันมีรีสอร์ทให้พักอยู่เคยมาพักบ่
มานอน
The River Resort เขามาพักแล้วเทื่อหนึ่ง
บ่เคย
แต่ว่าอยากแพงหน่อยจักหน่อย
อยู่แค่อยู่แคมคลองฮะ
เออคือ
อยู่บนหัวปะคอฮะ
เออคืนหนึ่งร้อยกว่าเหรียญ
เยอะ
ฮัด
เอาเฮ็ดยังนะ
อะไรอะไรอะไรอ่ะอันนี้เราเฮ็ดหยังอะนะ
แล้วเหี่ยว
อ๋อเราไปเหี่ยวลงรถ
บอลคุยออกมาอีกได้
เอ๊ทางไปครับบอนไปวัดภูจำปาสักเนาะพี่น้องเดินทางเขาสู่เมืองจำปาสัก
แต่นี่ไปก็ประมาณห้าสิบผู้ละ
หลายคนเพิ่นอาจสิงงว่าอันจำปาสักนี่คือ
คือยัง
คืออิหยังมันมีทั้งเมืองจำปาสักกับแขวงจำปาสักเนาะ
แต่เก่าแขวงจำปาสัก อ้าวก็คือเก่า
<laughs> อยู่ในนี่ฮะเป็นเมืองจำปาสัก
เออ
แล้วก็แขวงจำปาสัก
อยู่ในหัน
อยู่ในเฮาอยู่เมืองปากเซ
กระโตแขวงอ่ะ
ตัวแขวงจำปาสักมันอยู่ไส
ก็อยู่ในหันเลย
<laughs>
อยู่ในอะไรแขวงหัน
บ่แขวงจำปาสักมันมันกวมทั่วเบิดหลายเมืองจังซี้นะแต่ว่าตัวนี้เป็นเมืองจำปาสักกับแขวงจำปาสักแต่
เออ ว่าไงว่าเมืองจำปาสักตัวนี้เป็นเมือง
เออ
เออ
ตัวนี้เป็นเมืองเนาะ
อืม
ถ้าไทยเอิ้นหยังอำเภอบ่
อำเภอเมือง
อำเภอ
อำเภอเมืองเนาะ
อืม
มันมีทั้งเมืองมีทั้งแขวงพี่น้อง
อันนี้เป็นนครปากเซ่แล้วตัวนี้
ตอนเราอยู่อยู่ปากเซนครปากเซแขวงจำปาสักตัวนี้เป็นเมืองจำปาสักแขวงจำปาสัก
เป็นนคร
และบ้าน Bao souk อยู่กับเมืองชนะสมบูรณ์แขวงจำปาสักเอาพี่น้อง
งง เอฟซีงงกัน
เป็นน้ำแข็งเดียวเว้ยแต่ว่าแหย่เป็นตัวเมืองดิ
เออ
คนละเมือง
เอฟ ซี งงกันไปตามๆ
เอฟซีงงเออแต่ข่อยยังงงเนาะ
คอยก็ยังงงว่าไปว่ามา
เออ ไปพี่น้องบ่ว่าไล่อย่าห่าง
พอรู้ว่าประคอเลย
มันบ้านหัวปะขอโอ้แถวนี้ก็ตั้งวิวงามมาดีเนาะเบิ่งติพี่น้องเอ้ยโอ้
อืม วิวดี
ป๊าดเหมาะสำหรับการมาขับรถหลิ้น
แม่น
คันมีน้ำมันหลาย
ขี่มอเตอร์ไซค์ตุกๆมาได้เนาะ
อิหยังก็
มอเตอร์ไซค์ตุกๆ
ขี่รถตุกๆมอเตอร์ไบค์
เห็นคลิปมาเลยมอเตอร์โอ้ยบักอันนี้มันอยู่ลาวบ่ได้มึงเคยเห็นอยู่บ่
บ่
ดีดีดีออกจาก
ขายของเนาะมีหลายอย่างแล้วนี่มาชักซะบ่ตัว
เออจะมาซัก
อ๋อพี่น้องตอนนี้เราก็เมื่อ
เนี่ย ผมเจริญ
ฮอดเมืองจำปาสักแล้วเนาะ
เออ
หมอ
บ้านดอนตลาดพี่น้องเคยมาครั้งแรกนี่บ่บ้านดอนตลาดนะแม่นบ่
แม่นละจ้า
เออนี่เนาะดอนตลาดมีเท่านี้นี่บ่
มีสำนีติ
ยังอยู่อยู่ข้างคนเข้ามาเขาอยู่ระหว่างกลางเลย
เออ
เออ
เกิน
ตอนนี้เรามาเข้าฮอดทาง
ชั่วโมงกว่านะ
อาลีเอ
บ้านไอลีแล้วเนาะพี่น้อง้
ยเอาเมียคนที่สามเถอะนาฮะเอาใกล้ๆนี่เด้อ
เป็นหยัง เอาแถวใด
เอาพูดแถวตะโอยพูน
<laughs>
เสียกล้อง
อันนี้ทาแต้งนี่เบิ่งนึกว่ารถเข้าไปนี่ฮะเชียวเอ้ย
เออเอาไก่เอาลีเนาะหมุนเบิด
เทื่อหน้ามึงเอาใกล้ๆนี่เอาแถวปักเซ่หัน
เออ
อันนี้มันใกล้โพดหมู
อืม
เบิ่งแน่นี่หันเพลงกองห้วยไหลขึ้นมาโหลดในหัวนี่หัน
ว่าจั่งใด
เพลงแบบ
อ่ะ
เออคือว่าแล้วใส่ใส่วัดสิบทิมกัน
<laughs>
ตั้งแต่ทางเป็นขี้ไงว่าได้ก็ห้องเพลงกันกองห้วยไหล
สิบสิห่างเซาสิห่าง
สิบสี่ห้างหรือสาวสี่ห้างสิจับมือกันอย่างว่าสันว่าว่าได้
โอ
ตั้งแต่ทางเป็นขี้ไงนะ
้อิหยังอันนี้
เข้าที่วู้ เพื่อสิฮอดเนาะเลย
ในที่สุด ในที่สุดเฮาก็มาฮอดจนได้เนาะ
เฮ็ดกูแล้วนี่ส้นเอาเลยบ่นี่หั่นสเปกบักดีมนั่นนี่
เออเอ้ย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 
อ๋อ
เอ้ยเอ้ยกระดึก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 เด็กน้อยเด็กน้อยวัฒนบรรลุนิติ ภาวะ
บ่นะผู้ตุ้ยๆอยู่นี่
โอ้แม่นวะ ตุ้ยพี่ดีงามสเปคบาดีม
มื้อนี้ขอซะ
อู้ฮอดได้เนาะเฮือนดองไอดี
หูแล้วนี่นี่นี่
โอ้ย ทางขวาใจคือจังอยู่ทางซ้าย โอ้ยูทูบเบอร์เต็มอยู่บางแน่พู
โอ้
ว้า ผู้ได้ยูทูบเบอร์ ที่เขาส่องได้ดีแล้วโอ้ย
ยูทูบเบอ
<laughs> สำงานแต่งลุงพล
งานแต่งป่าสมใจ
ส่องว่าดีมส่องว่าเฟิงส่องว่าซุก
หลายสองหลายมือ
ส่องว่าตุ้ยส่องว่า
ตำกันแต่พื้นตะพื้อยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
ส่องบ่าวแบกือ
เก็บมาเลยนะเก็บทุกซอกเลยมานี่ไปเบิ่งกันทุกซอกเลย
ตอนนี้ Bao souk ก็ได้มาฮอดอ่า งานแต่งไอลีแล้วเนาะ ก็จะมีแขกมาหลายยูทูบเบอร์หลายๆท่านเนาะพี่น้องเต็มอยู่ งานแต่งยูทูบเบอร์ฟังลาวพี่น้องเอ้ยเลยมีแต่ยูทูบเบอร์มาหลายเนาะ ไอลีอยู่พุ่นเนาะเดี๋ยวพันนั้น เขาอาจจะบ่ได้ถ่ายหลายเด้อพี่น้องอยู่ในงานดองเนาะเพราะว่า อ่า มันหลายคนถ่ายแล้วเนาะพี่น้อง บรรยากาศกับป้าที่โต อบอุ่นเนาะพี่น้องอ้ายน้องยูทูบเบอร์เพิ่นมาแบบมาอบอุ่นกันหั้นนะ อบอุ่นฮักแพงกันก็หลายช่องเนาะพี่น้องอาจจะบ่ได้แนะนำเด้อ <laughs> ไปพี่น้องคลิป Bao souk ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้แหละเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Bao souk นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย